ตารางเงินเข้า บัตรคนจน ประจำเดือนมีนาคม 64 มีเงินอะไรเข้าบ้าง เช็คด่วน
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
วันนี้นะคะแอดมินก็มีข่าวดีค่ะสำหรับท่านที่รายได้น้อยนะคะ วันนี้เราก็มาดูวิธีการเช็คสิทธิ์บัตรคนจนประจำเดือนมีนาคม 64 ค่ะ โดยท่านจะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละสิทธิ์นะคะก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่แตกต่างกันไป โดยในเดือนนี้ค่ะ ท่านจะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะและนอกจากนี้นะคะ เงินส่วนอื่นๆก็จะมีวันไหนบ้างนะคะ ที่รัฐบาลจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้ หรือหากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้นะคะ ที่ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ โดยโทรไปที่เบอร์ 021092345 นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินค่ารูดซื้อสินค้าค่ะ อยู่ที่ 300 บาทต่อเดือน และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีขึ้นไป ก็จะได้รับอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน และขอย้ำนะคะว่าวงเงินที่ได้ค่ะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ การใช้จ่ายดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐค่ะ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หรือว่าเครื่อง EDC หรือว่าร้านค้านะคะ ที่รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐ และผู้พิการนะคะ ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทต่อเดือนโดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money ค่ะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งก็จะได้รวมกันเป็น 1,000 บาทต่อเดือน นอกจากนี้ค่ะ ใน 2 เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ รัฐบาลก็จะให้เงินช่วยเหลือในโครงการเราชนะ โดยจ่ายให้เดือนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน รวมเป็นเงิน 7,000 บาทนะคะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะโดยท่านก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์นะคะ โดยเริ่มไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมา แล้วก็จะครบกำหนดนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ รวมทั้งหมดเป็น 8 งวดด้วยกัน ทั้งนี้ค่ะทางกรมบัญชีกลางนะคะก็ได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ 22 ของเดือนนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ในเดือนพฤศจิกายน 2563 จนถึงกันยายน 2564 ค่ะหากมีข้อสงสัยนะคะเราสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02-270-6400 ค่ะในวันและก็เวลาราชการ สำหรับในแต่ละวันนะคะที่จะมีการโอนเงินเข้านะคะในเดือนมีนาคมจะแบ่งเข้าวันไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะก็จะได้รับเงินสำหรับซื้อของนะคะสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆคนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะคะตรงนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะซึ่งก็จะได้รับกันทุกคนเลยนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน เงินอีกหนึ่งอย่างนะคะที่จะได้ในวันที่ 1 ก็คือเป็นเงินค่ารถโดยสารสาธารณะค่ะตรงนี้ก็กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะทุกคนก็จะได้รับเหมือนกันหมดเช่นกันนะคะโดยก็จะแบ่งเป็น 1 ค่าโดยสารนะคะจำพวกรถเมล์รถไฟฟ้า500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะตรงนี้จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลเท่านั้นนะคะโดยสามารถใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket ได้นะคะ ส่วนอย่างที่2นะคะที่เป็นเงินเกี่ยวกับค่าโดยสารก็คือจะเป็นค่ารถโดยสารบขส.นะคะหรือว่าพวกรถทัวร์นั่นเองนะคะอยู่ที่500 บาทต่อเดือนค่ะแล้วก็อย่างที่3ก็จะเป็นค่าโดยสารรถไฟค่ะอยู่ที่500 บาทต่อเดือนเช่นกัน ส่วนเงินอีกหนึ่งอย่างนะคะที่จะได้ในวันที่1เช่นกันก็คือเป็นเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนี้นะคะรัฐบาลก็จะแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนเช่นกันผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะได้รายละ45 บาทต่อ3เดือนนะคะโดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้นค่ะหากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน3เดือนก็จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป ส่วนในวันที่ 5 12 19 แล้วก็ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ใน 4 วันนี้ค่ะก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะนะคะจำนวน 3,500 บาท โดยท่านนะคะก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์หรือว่าจนกว่าจะครบวงเงินค่ะโดยรัฐนะคะเขาก็จะจ่ายให้ครั้งแรกอยู่ที่จำนวน 675 หรือว่า 700 บาทซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะโดยวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนะคะก็จะโอนเงินเข้าบัตรจำนวน 675 หรือว่า 700 บาท โอนอีกทีนึงก็คือในวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ในวันศุกร์ที่ 19 มีนาคม แล้วก็งวดสุดท้ายค่ะ ก็คือในวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม รวมทั้งหมดเป็น 8 งวดด้วยกันนะคะจำนวน 7,000 บาท ส่วนวันที่ 15 มีนาคมค่ะ 2564 เงินที่จะได้รับนะคะ ก็จะเป็นเงินคืนภาษี 5% ค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เติมเงินเข้าบัตร แล้วก็ใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านค้าเอกชนอื่นๆนะคะ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยรัฐนะคะ เขาก็จะคืนภาษีแวต 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือว่าจะนำไปรูดซื้อสินค้านะคะ ตามร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการก็ได้ค่ะ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายเงินซื้อของ ก็จะได้รับเงินภาษีแวต 5% คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายนะคะ เช่นถ้าเราจ่ายผ่านบัตรไป 100 บาท ก็จะคืนแวต 5% เข้าบัตรให้นะคะจำนวน 5 บาท หากจ่ายผ่านบัตร 500 บาทนะคะ คืนแวตให้ 5% เข้าบัตรก็จะได้คืนอยู่ที่ 25 บาท และหากจ่ายผ่านบัตรอยู่ที่ 1,000 บาท คืนแวต 5% ให้ก็จะได้รับคืนอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ส่วนในวันที่ 18 นะคะ มีนาคม 64 ก็จะได้เงินคืนคือเงินค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะ คือการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปานั่นเองนะคะ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน อันนี้ได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 นะคะ ไปจนถึงกันยายน 63 ที่ผ่านมานะคะ รวมแล้วเป็นระยะเวลา 11 เดือน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการต่อจากมาตรการเดิมนั่นเองนะคะ ผู้ที่ได้รับเงินตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด แล้วก็ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เว็บไซต์นั่นเอง หากยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ ใครที่อยู่ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ลงได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ โดยทั้งสองสิทธิ์นี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่มีการต่อระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 อันนี้ก็ต่อมาจนถึงกันยายน 64 ค่ะ ซึ่งก็รวมระยะเวลาทั้งหมดเป็น 11 เดือนเช่นกัน ในวันที่ 22 มีนาคม 64 นะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท ซึ่งผู้ที่ได้รับเงินเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือน โดยทางกรมบัญชีกลางค่ะ เขาได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรนะคะ ในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ 22 ของเดือนค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 63 จนถึงกันยายน 64 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ call center ของกรมบัญชีกลาง หมายเลข 022706400 ค่ะ ในวันและก็เวลาราชการเช่นกัน กรณีที่เงินไม่เข้านะคะ หรือว่าเช็คว่ามีสิทธิ์รับเงินหรือไม่ ในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 นะคะ ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ค่ะ ที่เว็บไซต์สิทธิสวัสดิการสังคม เพื่อเช็คสิทธิ์บัตรคนจนด้วยบัตรประชาชน โดยวิธีการตรวจสอบนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์สิทธิสวัสดิการสังคม จากนั้นนะคะ ก็กดตรงตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมค่ะ หลังจากกดไปแล้วนะคะ เราก็ต้องไปกรอกเลขบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบ หากไม่มีข้อมูลนะคะ เราก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กระทรวงการคลังค่ะ ที่เบอร์ call center นะคะ 02 127 7000 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 02 270 6400 ค่ะ หากท่านไหนที่ไม่เคยลงทะเบียนนะคะ เราสามารถลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเองค่ะ ที่ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะคะ หรือว่า e-social welfare เว็บไซต์ govwelfare.cgd.go.th ค่ะ โดยให้ท่านนะคะ ไปคลิกที่เมนูตรวจสอบประวัติการรับสวัสดิการ กรณีที่ปุ่มลงทะเบียนหายนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าหลักค่ะ แล้วก็สามารถเลื่อนลงมาจนกว่าจะเจอเมนูตรวจสอบประวัติการรับสวัสดิการได้นะคะ ตามรูปภาพที่แอดมินแนบให้ดูตรงนี้เลย หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึก รอรับรหัสผู้ใช้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านทางจอภาพ ถ้ามีอีเมลนะคะ ก็สามารถรับ รหัสได้ที่อีเมลเช่นกัน เมื่อรับรหัสแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย โดยเราสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ call center ของกรมบัญชีกลางเช่นกันค่ะ 022706400 นะคะ ในวันและก็เวลาราชการ ซึ่งในช่วงภาวะวิกฤตไวรัสโคโรนาแบบนี้นะคะ ทางแอดมินก็ขอให้ทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ